ปริซึมนี่ปริซึมนี่ง่ายมากคือมีฐานกับมีสูง ไหม มีฐานกับสูงถ้า ถ้า ถ้าเธออยากรู้ว่าปริซึมมันคืออะไรเธอก็ต้องหาฐานก่อนแล้วก็หาสูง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 ที่เราได้เนี่ยมันเท่ากันหมดเลย นะครับฐานอาจจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยสูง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  เข้าใจข้อมูลนะ อย่างนี้นะปริซึมถ้าเป็นแบบนี้คือพื้นที่ฐานคูณสูงอย่างเดียว ปีปีซึมปีซึมปีซึมนะทีนี้นะครับ ปีซึมปีซึมปีซึม สูตรปริมาณเท่ากับเท่าไหร่ เสียงนี้นะ ปีซึมปีซึมปีซึม เท่ากับเท่าไหร่ พื้นที่ฐานคูณสูงนั่นไง พื้นที่ฐานคูณสูงนั่นไง จงจำเอาไว้จำไว้ให้ดีร้องง่ายพีระมิด พีระมิดสูตรปริมาณเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสามของปริซึมนั่นไง หนึ่งส่วนสามของปริซึมนั่นไง จงจำเอาไว้จำไว้ให้ดี ซึมปริซึมปริซึม สูตรปริมาณเท่ากับเท่าไหร่ พื้นที่ฐานคูณสูงนั่นไง พื้นที่ฐานคูณสูงนั่นไง จงจำเอาไว้จำไว้ให้ดี พีระมิดพีระมิดสูตรปริมาณเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสามของปริซึมนั่นไง หนึ่งส่วนสามของปริซึมนั่นไง จงจำเอาไว้จำไว้ให้ดี